เออสวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วกับ dinosaur ออกไข่ว้าววันนี้เรามารีวิว dinosaur ออกไข่กัน นี่ เขามีไข่ด้วยนะ dinosaur กินพืชมีไข่ เราไปดูตัวแรกกันเลย กับเจ้าคอยาวของเรา เป็นไง เขาเปิด กันตรงไหนเนี่ยเปิดกันตรงนี้เหรอ นี่โอ้โหทุกคน ไข่เขาจะออกมาหรือไม่ เฮ้ยทุกคน โอ้โห เขามีไข่ของเขาด้วยนะ มาเรามาดูตัวนี้กัน ตามด้วยตัวนี้กัน โอ้โห เฮ้ยทุกคน ไข่เขาออกมาแล้ว เฮ้ย เขาติด เราต้องช่วยเขานะ เราสงสารเขามากเลย ทุกคนไข่ไม่ยอมออกมาเลยเราจะทำยังไงดีอะ โห สงสารเขาจังเลยอะไข่เขาไม่ยอมออกมาเลย ว้าวตัวนี้ก็ไม่ออกมา ว้าวดูตัวนี้บ้างทุกคน โอ้ เฮ้ โอ้ตัวนี้ไม่มีไข่นะทุกคน นี่ตัวนี้ไม่มีไข่ เฮ้ไข่ตัวนี้ไม่ยอมออกมาเลย ว้ายเราไม่ได้เห็นเลย โอเคนะทุกคนเราลากันไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย